สวัสดีครับ วันนี้จะมาถ่ายคลิปเนาะ มื้อนี้ได้รับเชิญจากพ่อเจ้าบ่าวเพิ่นเนาะ มื้อนี้ไปสู่ขอเจ้าสาว ไปสู่ขอเจ้าสาวเนาะ ให้เจ้าบ่าว พ่อเจ้าบ่าวเพิ่นชวนให้มาเป็นหมู่ ไปสู่ขอสาว สู่ขอลูกใภ้ ก็เลยพากันมามื้อนี้ มาหลายคน <coughs> อยู่อำเภอเดียวกันแหละ คนละจังหวัด โอ้ จังหวัดเดียวกัน แต่คนละอำเภอเนาะ ไปเบิ่งประเพณีการสู่ขอลูกใภ้หรือสู่ขอสาวทางเขมรเพิ่น บ่ฮู้ว่าเป็นแบบใด ก็พาไปเบิ่งเนาะ เพิ่นกำลังมาฮอด เดินทางมาฮอดตอนนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดแบบใด วิธีการสู่ขอสาวหรือว่าสู่ขอลูกใภ้นี่แหละ เพิ่นสู่ขอกันจั่งใดทาง ไปแล้ว กำลังเริ่มสู่ขอกันแล้วเนาะ ดูวิธีการสู่ขอ
150,000 ทึกไว้ เอาบัตรประชาชนผู้หญิงกับผู้ชายมา กำหนดแต่งก็จักแล้ว มีเงินเท่าใดก็มาแต่งมื้อนั้น ว่ามื้ออื่นก็บ่มีเงิน เอากำหนดจักปีครับ จักปี
ปีนี้ละ เอายังก่อนปีหน้า
โอ้ จักปีนี้หาบ่ทันหรอกครับ
ปีหน้า ក្រោយបន្តិចទៅណា
ได้แล้วครับ
บ่แทงเหล้าให้แน่ ต้องไหลเลยได้ แทงเหล้าให้แน่ห่วย
ว่าบ่ได้ เอาปีหน้าเนี่ย หาบ่ทันดอกปีหน้านี่ มื้ออื่น มื้ออื่น
เอา
โอนให้ผู้ซอยครับ
เดือน 2 ปี 68 เด้อ
พูดนะ ฮะ
เดือน 2 ปี 68
เดือน 2 ปี 68
เอ้า เดือน 2 ปี 67 เนาะ เดือน 2 ปี 67
ก็ให้มันมาอยู่นี่แหละ มันอยู่พุ้น เอามาแต่งกัน
ตัวปีหนึ่งน่ะ
มีลูกให้มันมา
ปีหนึ่งก็ปี 68 ปีหนึ่งอ่ะ
อันนี้ก็ 67 แล้วนั่น
เพราะว่า
2 เดือน
ปี 67 มันก็เบิดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เอง
เอาปีหน้า 68 จักเดือนหยัง เดี๋ยวกำหนดเอาบัดนี้
ว่าเดือน 2 เดือนหยัง
เพราะว่ามื้ออื่น มื้อฮื้อนี่ก็ปีใหม่แล้ว เดือน 6 68 เดือน 6 67 มันมาหาบ่ทันหรอกครับ
67 ก็มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
แม่น 100 ไร่เด้อครับ เอา 68 นี่แหละครับ
มันเป็นหยังดอกจ้ะ มันเมื่อกันไว้ ไปให้เมื่อไว้ มันดอกมันสิบูด
บ่บูดดอก
มันสิบูด มันสิเน่า
บอกมันก็ดอก
โอ้ย ขนาดเขามีกันบูดไว้ อันนี้เขากันบูด หากันบูด
เอาจังซี่แหละ 68 เดือนหยัง เดือน 2 ให้เพิ่นเขียนไว้
ส่งไปช่องหยังนี่เด้อ ช่องสงามบ่
ช่องสงาม
<laughs>
บ่ เวียบ้านมุนนู่นก็หมอปรับมุนนู่น
เจ็ดก็แทรกมุยเลย สตางค์
บ่เกินมุนนี่ บ่มุนนี่นะ
สตางค์แม่ตัวซ้อนบ่จบ
แม่
สตางค์แม่ตัวซ้อน
ใจ
โอ้ย ความยั่วเนาะ บ้านเออ
ตัดแค่ตะไคร้เอากดใจที่หมด หมดบ่
โขอสัญญาไว้ 68 นี่แหละ คันได้เงินมื้อนี้คือ
ใจเส้นว่า
บ่เป็นหยังดอก วิญญาณของแม่นี่ เอาแม่แบ่งให้มันได้เส้น เก็บไว้ให้เมียเก็บเอา
เจ้าไปบ่ได้เอาไปเฮ็ดสัญญา
วันนี้จะหมั้นเขาเท่าไหร่
ไปดูน้องยัง ไปดูน้องยัง ไปดูอีกไป
แม่น แม่น มีคนกิน ใส่มันหลายเด้อ
แม่ก็บ่มีผู้ใดเลย
แม่กี้ก็โสด แม่กี้ก็โสด
แม่โสด
แม่โสด แม่โสด
จำ
ใช่ไหม
แม่เขียนหัวไปเดี๋ยวนี้
โอ้ย
รู้แล้ว เราโลมาบ่ ฝนตกบ่ ฝนตกเลยบ่
โอ้ เดี๋ยวมันทันตก เดี๋ยวมันกำลังครึ้มอยู่ กำลังครึ้มอยู่ มันทันตก
អាក្រុមគឺយកមករឿង
โอ้ย ลอตเตอรี่มาเลยเว้ย รางวัลที่ 1 ก็เด้อ เขาไม่ได้คอยถือรางวัลที่ 1 เด้อ คอยจัดให้เลยงานน่ะ โอ้ย คอยไปเอารางวัลก่อน
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เอาเต่าให้น้องดูเนาะ ไม่เอาเต่าให้น้องดูเนาะ
มือกล้องก็โสดเด้อ
ลุง มือกล้องก็โสดอยู่ นี่มือกล้องนี่
โสดหรือโฉด โฉดบ่
โฉด
มานี่มีแต่โสดๆ เด้อนี่
เตรียมอธิบายจะเด้อ
เด็กเราเนี่ยบอกถึงกันกับพักเลยนี่แหละ
เอ๊ะ ที่เอาความดีตัวได้หรือเปล่า ได้เด้
น้องเด็กแพทย์เรา ประชาชน โอเค อยู่บัตรประชาชน โอ้
ก็บัตรประชาชนพ่อแม่นั่นแหละ
ต้องบัตรแล้วแต่
บอกเขาก็ได้เนาะ
ไปบอกมาบอกใกล้ๆ แม่เลยเอากินแม่ บอก
เอาบัตรประชาชนให้ผู้ช่วยเลยนะ เอาบัตรประชาชนให้ผู้ช่วย
บอกบ่ได้บ่ บอกเอาบ่ได้บ่
เอาของจริง ให้มันอยู่นี่แหละ บ่ต้องให้กลับดอก ให้มันกรีดยางอยู่นี่เลย โอ้ เลิกไอ้จีนับเลย
ใครคนเจ้าซ้อเต็มหมดทุกนี่ ในก็ไม่ที่เจริญกายเจริญพอเชิงหน้าหนึ่งซ้อได้คนเจ้า
ครับจากคนเราชนะ
ดีเลยพ่อ หอดย่ำ พักย่ำยาก็ได้เข้ามาหากินนำแม่ ไปสรุปนี่แก ดูสิเมื่อย
ចេញពីត្រេះទៅរកអាយុវែងឆ្ងាយអី។
យ៉ាងស្រុកយើងណា ស្រុកឯងចេញពីនេះទៅរកអាយូនណ៎ ไปบ้านอายูนนั่นนะ
อายูนก็เลยไปนี่อีก เลยไปอีกกระแซง
<coughs> อายูนโลกนี่นะ
เสกชื่ออะไร
อยู่กับน้องแล้วปะ
ไอ้คนมาบอกตัวหนังสือเนี่ย ไป
เปลี่ยนมากินใน
900 แม่เดือนบอกว่ามีเมื่อไหร่ก็ค่อยมา
บ่ได้ดอก
ไม่เพียงก็ยังว่า แม่นตัวที่ไปเร่งรัดพัฒนาประชาชน
โอ้ คือการเนี่ย ยกยางไปบุญดองการแซ่บ
យ៉ាងខ្មែរថោក យ៉ាងថៃបាទ
นายไอ้ขา
យ៉ាងថៃ យ៉ាងខ្មែរថោក
เนี่ย ยังไม่ขาโถ
យ៉ាងខ្មែរពីច្រើន ពីច្រើន យ៉ាង
มันได้ 10,000 มีอยู่กับแกก็
เอาป้ายมันไปไว้คนนี้ ป้ายนี่หน่อย
มันทำแล้วบ่
บ่มีทองเนาะ มันเงินก่อน
ร้านทองบ่เปิด หยุดวันเสาร์มื้อนี้
จะได้ไปสับตะไคร้
เนี่ย
จะไปสับตะไคร้
สับแล้วตะไคร้แล้ว เดี๋ยวสับให้แน่เด้อ เบิ่งแล้วก็สับให้แน่ติ
เอาไปเลย เอาไปเลย อันนี้ด้วย นี่ เอามือ เอามือ ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ต้องลุกลูก
ไม่ต้องลุก ไม่ต้อง นั่งอยู่นี่แหละลูก อยากได้น้องใช่ไหม บอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ พ่อครับ แม่ครับ ผมอยากได้น้องครับ
เอา อุ้มไปเลยนะ เอาให้แม่ ทำไมอ่ะ ก็ว่าอยากได้น้อง
ชายตกลงจะแต่งงานในเดือน
6 ปี 8 เดือน 2
เดือน 2 เดือนกุมภานะคะ
ประมาณนั้นแหละ กุมภา
ไม่ ถ้าตาม
เดือน 2 แค่ไหนอะ
ประมาณเราแค่ไหนก็ไม่รู้เด้ ยังเขาผ่านเลย ยังเขากฎหมายได้ เขายังมันนอก ยังเขาละเมิดกฎหมายเหรอ แค่ไหนอยู่บ้านอยู่ตามบ้านอยู่แค่ไหนที่เลือดมันนะเราที่ตามสัญญา
เยอะได้ละกัน
เซ็นหมดด้วย
ตั้งเรื่องเราละเส้นเราไปใส่หรอ เรื่องระบายเนี่ยต้องการละ
บ่มีหมูว่า
ระบุเลยบาท
ผูข้อหมูลางเลย
ปรับมาโม่ได้ละ
ครับแม่ก็บ้านแม่ก็
ไก่กี่ตัว
เฮ้ยตอนแม่เขาอยู่ข้างไส้ตอนอาเส้นเนี่ยข้างไส้เขายืนนอกบาทเนี่ย
อันนี้ข้างครอบกินข้าวข้างไส้
อ๋อ
เอ๊ะข้างไส้เฮาอยู่หมุนปลอกที่มาบุญไหน
เดี๋ยวมันเกี่ยวนามาหุ่นข้างทางฝ่ายชายเส้นนะทางเข้าไปนะ บางเรื่องเป็นไอ้เต้เราจะคุยกันอยู่นี่เป็นนงสัญญากันบนเจ้
อันนี้สไลด์กินโอ้ยเยอะได้นี่
របស់គ្រឿង
นี่
សែន
รักเส้นบาทใช่ ด้วยล่าง บาทเรามันบาทโต้บาทโต้เนี่ยบาท
เคยมาด้วยเรื่องใจก็นับเรา
ยังไม่มีฝ่ายชายจะมี
ก็ที่สไลด์เฮายั่วไปยุ่งมันยั่วไอ้ยุ่ง
ยิงกันจะ
ประเด็นแรกที่กันจัด
ทางเจ้ามีอยู่บ่ เขาสั่งเขายัง ไอ้ผู้ชายมามีอยู่บ่
ประเภทนี้เรา
จะต้องทางหา
หน้าเด้อ เบียร์มีลัง ซามีลัง มันปีตู้ จุกทางตู้
โอ้ยเจริญแม่
ไอ้ยังจะกินอยู่ไหนกิน
เราเฮาอยู่กลางโลกไหน
เอาแต่ตกกิน ไปตกจุดไว้
มันจะไหน
แต่สำหรับอันนี้เอาจำได้มาห้อยก็ ตั้งสปวดมีขามีหัว ดักปลาจุก
อันนี้ก็ไอ้เด้ อันนี้แล้วอันนี้
ดักตามทางเลย
อะไรนะสมมติ
ลูกทุกด้าน ส่วนมากគេจะដាក់មក
ทำได้ตามประเพณีเขาจะให้เขาเด้อ
น้ำส้มบะกะลังกะบานเด็ดเดสรากะลังเนสรา น้ำส้ม อ่านก่อนจังไงก็เส้น รู้ให้บาท
เขียนบ้านเลขที่ 22 หมู่ 14 ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เนื่องด้วยนายดำรง ชินนอก อายุ 56 ปี บ้านเลขที่ 333 หมู่ที่ 1 ตำบลกันทรอม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ได้มาสู่ขอนางสาวผกามาศ สาวจันทร์ อายุ 20 ปี บ้านเลขที่ 22 หมู่ 14 ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ได้ทำสัญญาข้อตกลงกันต่อไปนี้ ให้กับนายราชพร ชินนอก อายุ 20 ปี ข้อตกลงสินสอดเป็นเงินสด 150,999 บาท และทองคำ 1 บาท ในการหมั้นครั้งนี้ทางฝ่ายชายได้วางมัดจำไว้ก่อน 10,999 บาท ในขณะที่ผิดสัญญา ถ้าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงทำการผิดสัญญาไม่ยอมแต่งงาน จะเสียค่าปรับสองเท่า คือเงินสด 280,000 บาท และทอง 2 บาท ไม่ว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงผิดสัญญา ต่างต้องเสียค่าปรับให้กันจำนวนเท่ากัน ตามนี้นะคะ ฝ่ายชายตกลงสัญญาว่าจะมาแต่งงานในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566
การคือตกลงกันไปแล้วយើងបាត់បង់ទេ
ฝ่ายชายสัญญาจะมาแต่งงานในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 โดยเครื่องเซ่นฝ่ายชายไม่ได้ร้องขอ แต่ว่าเครื่องเซ่นฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงได้ร้องขอ มีเบียร์หนึ่งลัง เหล้าหนึ่งลัง น้ำส้มหนึ่งลัง ไก่สองตัว
ธรรมดาเอง
จ้า หมดแล้วค่ะแม่
จ้า หมดแล้ว
บาท
บารุนเตียมรุนเตียม บาหอยพวกบาเต็มเลยตามซะ
ยังอยากกินจะไอ้
ทำมึงก็แต่ทัดมา
นี่ก็บอกนี่เนี่ยนี่
โซเดอร์นี่เด้อ ติดตายละนี่
นี่บ้านนี่ นี่แค่หนึ่งบ้านเด้อ นี่เรื่องบ้านนี่
ប្រុសទៅច្បាំង
យកទៅចេះមកក្រៅសិនទេ
ไอ้ปุ๊ก อ๋อ ไอ้แซงกลางกับแซงปุ๊ก ปุ๊กไอ้จำกัน
ปุ๊ก งา โย โย จานนะ ถ้วย ถ้วยนะ จานสี่ใบ มีมาด้วยมาดิ
จาน จาน จานแม่ปีน แม่ปีน ถ้วยอย่างนี้เหรอ ถ้วยอย่างที่สอง ที่สอง จาน กินได้สตางค์ซะ ได้สตางค์
จับมาติดจับ
อะไร
จาน
นี่ตึกเกียร์นี่
สิไปจับลูก มันอุ้มมึงให้มันฟางเลย
อยากกินอะไรเหรอ กินไม่ได้ ผีเข้าแล้ว กินไม่ได้ มา
<laughs>
สราโนเบียร์ โนน้ำส้ม มัดจำ
มันยังมาตู้รวมเลย
150,000
999 บาท ทอง 1 บาท เบียร์ไม่ลัง สุราไม่ลัง น้ำส้มไม่ลัง
เห็นไว้ด้วยเหรอ
นับลาวนะ นับลาว
เดือน 2 ปี 68
เดือน 2 68
68 เต็มหมดนี่ 68
68 ได้ตกบ้านไง
เยอะแสนน้อยแน่เลย
ต้องสู้อะ
แซ่บคือลำเปาได้
จ้า កណាเลย ចាំមើល
តាន់បានគិន
ណានោះ អានោះយ៉ាងណា ដូចគ្នាเลย មើលទាំងពីររែងនោះ ដូចគ្នាเลย
อันนี้เรา อันนี้ខ្ញុំ
<laughs>
នោះណា ណាមែ អូយ ណាយកទៅចាក់ឡា
ហើយយើងគាត់ខុស។